สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ลองเราจะมาลองอะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของ Google Mixboard นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ Google กำลังทำการทดลองอยู่ และก็นำออกมาให้เราได้ใช้งานกันนะครับ ประเทศไทยเราก็โชคดี เราสามารถใช้ Google Mixboard ได้เช่นเดียวกันวันนี้นะครับ ผมจะสร้างภาพด้วย AI สนุกกว่าที่เคยด้วย Google Mixboard เรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับ ไปติดตามกัน เหมือนเช่นเคยครับ เริ่มต้นคุณก็เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา อย่าลืมเข้าสู่ระบบ Gmail เอาไว้ให้เรียบร้อย จากนั้นคุณพิมพ์คำว่า Mixboard Google Mixboard แบบนี้เลยก็ได้ครับ แล้วกด แล้วก็กดปุ่ม Enter เข้าไปครับ เจอหน้าแบบนี้ครับ Google Labs ครับ คุณคลิกไปที่ Mixboard ได้เลยนะครับ ก็จะพบกับหน้าตาของ Mixboard แบบนี้ครับ คลิกไปที่ Get Start นะครับ คือจริงๆแล้วตัว Mixboard เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณสามารถสร้างงานกราฟิกนะครับ มีการพิมพ์ prompt เข้าไปแล้วให้แสดงรายละเอียดต่างๆออกมาแล้วก็นำมา merge มารวมกันสร้างเป็นชิ้นงานขึ้นมา แต่วันนี้ผมยังไม่ทำอะไรแบบนั้น เนื่องจากว่าการทำอะไรแบบนั้นเนี่ยมีคลิปที่เขาทำสอนเอาไว้เยอะแยะมากมาย แต่ผมจะย้อนกลับมาครับ เราจะทำอะไรแบบ basic basic กัน นั่นก็คือการสร้างภาพแบบปกติธรรมดาธรรมดาเลย เป็นการปูพื้นฐานให้คุณได้มองเห็นความสามารถของ Google Mixboard นั่นเองนะครับ อ่ะเราเราเริ่มต้นแบบนี้จริงๆแล้วคุณสามารถพิมพ์ข้อความใดๆลงไปก็ได้ตามความต้องการของคุณ แต่ว่าวันนี้ครับผมจะใช้วิธีการอ้างอิงจากรูปภาพก่อนนะครับอ่ะคลิกไปที่ปุ่มบวกตรงนี้แล้วก็คลิกไปที่อัปโหลด เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกรูปของผมสักหนึ่งใบนะครับ คลิกไปที่รูปภาพผมแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Open ครับ แล้วเราก็รอให้รูปภาพนั้นอัปโหลดให้เสร็จอ่ะคลิกซ้ำไปที่รูปภาพเราจะทำอะไรก็ตาม เราสามารถคลิกซ้ำไปที่รูปภาพได้เลยนะอ่ะต่อมาผมบอกว่าใส่สูทสีดำนะครับ ใส่สูทสีดำแบบเต็มตัว เพราะว่าภาพภาพที่ได้มาเนี่ยเป็นภาพคนครึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อยืดสีฟ้าก็อยากจะเปลี่ยนก็คลิกไปที่บนรูปภาพนะครับ แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาไทยง่ายๆไปได้เลยนะครับ เหมือนเราเจนภาพบน Gemini โดยทั่วๆไปนั่นแหละ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาครับ สามารถที่จะขยายรูปภาพเพื่อดูรายละเอียดต่างๆก็ได้นะครับอ่ะตอนนี้เราก็บอกว่าเราจะทำงานกับกับภาพภาพนี้นะครับ เราก็ทำการใส่ prompt อื่นๆเข้าไปเป็นภาพครึ่งตัวแต่เรามองไม่เห็นขาใช่ไหม อ่ะผมบอกว่าสวมรองเท้าคัชชู เราสามารถคลิกซ้ำไปที่รูปภาพนะครับเพื่อเพื่อที่จะบอกว่าเราจะทำงานกับรูปภาพนี้อย่าลืมคลิกนะแล้วเขาก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็ วาง prompt ลงไปครับบอกว่าสวมรองเท้าคัชชูเห็นไหมครับเขาก็จะทำการ generate รูปภาพแล้วก็ภาพเดิมจะยังคงอยู่แล้วเขาก็จะสร้างภาพใหม่ขึ้นมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ใช้ในการอ้างอิงใช้ในการเป็นตัวเลือกต่างๆได้มากมายเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆตอนนี้คุณก็จะเห็นว่า ภาพเนี่ยก็ถูกสร้างออกมาเป็นภาพคนแบบ แบบเต็มตัวแล้วนะครับค่อยๆใส่พร้อมไปเรื่อยๆนะครับคุณก็ลองขยายภาพดูแต่ถามว่าหน้าคล้ายไหมก็โอเคนะถือว่าใช้ได้อยู่ ต่อมาครับผมบอกว่าผมอยากจะเปลี่ยนฉากหลังเป็นชายหาดจังเลยครับผมก็พิมพ์พร้อมว่าเปลี่ยนฉากหลังเป็นชายหาดอย่าลืมคลิกที่รูปนี้นะเพราะว่าเราจะทำงานกับรูปภาพภาพนี้นะครับ อ่ะ วางพร้อมเข้าไป บอกก่อนนะครับว่า Google Mixboard นั้นอย่างที่บอก อยู่ในช่วงของการทดลองเพราะฉะนั้น มันจะมีอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามา ได้ทดลองใช้ในวันนี้ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะไม่ใช่การใช้งานแบบจริงจังคุณต้องเข้าใจในเรื่องตรงนี้นะครับได้เข้ามาทดลองได้เข้ามาทดสอบเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ Mixboard มีมาให้ที่ Google Mixboard มีมาให้นะครับ อ่ะโอเคผมจะหยุดอยู่แค่นี้ก็แล้วกันนะครับก็สามารถที่จะอ่าเลื่อนรูปต่างๆไปไว้ในตำแหน่งอื่นได้ดูแล้วมันแบบมันช่วยให้เราเนี่ยดีไซน์งานได้ไงคือพอสร้างงานชิ้นใหม่มางานชิ้นเก่าก็ยังคงอยู่และด้วยความกว้างของบอร์ดเนี่ยมันทำให้เราวางเอาไว้ตรงนั้นตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้ในการอ้างอิงบ้างใช้ในการดูบ้างว่าก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรแล้วพอทำแล้วเป็นอย่างไรเปรียบเทียบก่อนหลัง แล้วแล้ววิวกว้างๆมุมมองกว้างๆมันสะดวกดีนะครับเราสามารถที่จะปรับ มุมมองที่เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ได้จากตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะทีนี้คลิกไปที่บนรูปภาพเนี่ยมันมีเครื่องมือปรากฏขึ้นมา เครื่องมือแรก ชื่อว่า regenerate นะครับ regenerate image อ่าพอคลิกไปเขาก็จะทำการ generate รูปภาพขึ้นมาก็จะได้อีกหนึ่งลักษณะด้วยด้วยคำสั่งแบบเดิมแต่มันไม่ได้อ้างอิง อ่ารูปภาพไงมันก็เลย แต่จริงๆแล้วก็อ้างอิงนะ แต่ก็ได้รูปแบบนี้ขึ้นมา แต่อย่างที่บอกคุณนั่นแหละครับว่าตรงนี้มันเป็นการทดลอง ถ้าหากว่าเราบอกว่าเฮ้ย regenerate ขึ้นมาแล้วไม่เห็นได้ดั่งใจเลย สิ่งที่เราต้องทำก็คือลบทิ้งไปก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ มันเหมือนเราซ้อมใช้โปรแกรมตัดต่อตัดแต่งรูปภาพอะไรทำนองเนี้ย ผมว่ามันสนุกดีนะ มันมันช่วยให้เราทำอะไรได้มากนะครับ ตรงนี้คือ More Like This ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร คลิกที่ภาพนี้นะครับ แล้วเราก็ลองคลิกไปที่ปุ่มที่สอง More Like This ตรงนี้นะครับ อาจจะได้ภาพจำนวนเพิ่มขึ้น ผมจำได้แล้ว อาจจะได้ภาพจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ คือเขาก็จะดีไซน์ในลักษณะอื่นๆ ให้เราอีก แน่นอนครับ ตัวแบบมันอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เขาทำออกมาให้ดูเนี่ย มันมันช่วยเพิ่มไอเดียให้กับเราว่า เออ นอกจากคุณจะลองเปลี่ยนฉากหลังในในแบบที่คุณคุ้นเคยแล้วเนี่ย ถ้าหากคุณมาลองใช้ฉากหลังแบบอื่น มันจะเป็นยังไง ก็ตรงนี้ช่วยสร้างสรรค์ไอเดียได้เป็นอย่างมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงของการออกมาให้เราทดลองใช้งาน แต่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย ผมต้องบอกว่าอนาคตถ้าตัวนี้ออกมาตัวเต็มนะ ผมว่ามีประโยชน์แน่ๆนะครับ การสร้างงานกราฟิกของเรา มันจะเป็นอะไรที่ง่ายดายมากขึ้นแน่ๆ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ Duplicate Box ก็คือทำการทำซ้ำภาพนี้ขึ้นมาไม่ใช้ก็ลบนะครับ แล้วก็ ปุ่มตรงนี้ครับ อยากได้ภาพก็ดาวน์โหลดคลิกที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย ก็ถือว่าภาพมีขนาดไม่เล็กนะ ขนาดเมกกว่าๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ภาพนี้มีขนาดใหญ่ทีเดียว หนึ่งจุดสอง เมกะไบต์ นะทำให้การ generate ภาพของเราเนี่ยมันดีเยี่ยมจริงๆนะครับ คือเราสร้างสรรค์งานได้มากกว่าเดิมได้หลายๆเท่าเลย มาดูตรง edit ตรงนี้นะครับ ปุ่ม edit ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกไปแล้วเราก็จะเห็นภาพเต็มตัว ทางด้านขวาครับเขาก็จะมี add text เข้ามา ก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ด้วยนะ อ่าเราก็ใส่ข้อความเข้าไป แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าข้อความเนี่ยจะทำได้แค่ เปลี่ยนสี แต่ว่ายังไม่ได้ อ่าเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรได้นะตรงนี้นะครับ ก็ก็ประมาณนี้ ต่อมาก็คือในเรื่องของการวาดเพิ่มเติมเข้าไป แต่ผมยังไม่มั่นใจนะในเรื่องของการวาดอะไรตรงนี้ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะวาดแล้วก็ทำอะไรกับพื้นที่ในนี้ได้อีกนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ผมยังใช้ไม่ค่อยเป็นต้องบอกเลยนะ อ่ะ ตรงนี้ก็คือ Line Tool นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มเส้นนู่นนี่นั่นเข้าไปเป็นในในลักษณะของการวาดนั่นแหละ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมก็ไม่ค่อยคุ้นเคยแล้วก็ยังยังไม่ได้ใช้งานอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมพาคุณมาแค่ แค่การ generate รูปภาพให้ให้ได้ดั่งใจก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการ edit เนี่ย เดี๋ยวเราทิ้งกันไว้อีกสักพักหนึ่ง ให้เขามีการอัปเดตมากกว่านี้มีฟีเจอร์ที่ที่มากกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาทำงานบน Google Mixboard เพิ่มเติมกัน และทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของสร้างภาพด้วย AI สนุกกว่าที่เคยด้วย Google Mixboard หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็เหมือนเช่นเคยนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ